ใครที่มีปัญหาสายตายาวและชอบแว่นแนววินเทจวินเทจหน่อย งานอะซิเตททนๆหน่อยนะครับผมแนะนำแว่นรุ่น Cinnamon รุ่นนี้เลยนะครับ ตัวเลนส์นะครับจะเป็นเลนส์ออกแดดเปลี่ยนสีนะครับเลนส์2ชั้นแบบมีรอยต่อจางๆนะครับเลนส์บนมองไกลเลนส์ล่างอ่านหนังสือ ข้อจำกัดอย่างเดียวของเลนส์2ชั้นนะครับมันจะมองจอคอมไม่ชัดเท่านั้นเองนะครับผมโอ้ตัวนี้รุ่นนี้ใส่เท่มากๆเลยนะครับงานทนทานมากนะครับผมตัวเลนส์เคลือบกันรอยผิวลื่นทำความสะอาดง่ายนะครับแป้นจมูกปรับกระชับได้บานพับแข็งแรงทนทานนะครับความพิเศษของกรอบแว่นรุ่นนี้นะครับเป็นขาแว่นอะซิเตต ในส่วนของ ขาแว่นด้านในนะจะมีลวดโลหะอยู่ด้านในผมดัดให้ดูนะนี่นะครับดัดแล้วมันไม่หักนะครับเพราะว่าขาแว่นมันทนมากการที่มีลวดโลหะเดินด้านในขาแว่นนะครับผม งานเนี่ยเขาจะเชื่อมต่อตั้งแต่บานพับ ไปจนตลอดขาแว่นเลยนะครับตัวนี้เพิ่มความทนทานแน่นอนแล้วก็ใครที่แพ้งานโลหะนะครับตัวนี้ไม่มีปัญหาแน่นอนคนที่แพ้งานโลหะนะครับด้านข้างขาแว่นเนี่ยตัวนี้นะครับถ้ามันเป็นโลหะสัมผัสกับผิวนะมันจะแดงแสบอักเสบแต่ตัวนี้ไม่เป็นนะครับผมใส่สบายแน่นอนและทรงแบบเท่วินเทจมากๆเลยนะจากราคาปกติหลากหลายพันร้านแว่นตาคุณหนุ่มออนไลน์จัดโปรเหลือเพียง990บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางพิมพ์สนใจใต้โพสต์เลยแล้วก็ใครที่ไม่ทราบสายตายาวของตัวเองแต่มีอาการมองไกลปกติอ่านหนังสือตัวเล็กๆไม่ชัดลูกค้าเม้นอายุมาได้เลยนะครับผมมีวิธีเช็คสายตายาวตามอายุคร่าวๆให้นะครับ